สวัสดีครับ Teacher Pete เองนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูในข้อสอบกลางภาค ปลายภาค คณิตศาสตร์ ม สาม เทอมหนึ่งเรื่องกรณฑ์ที่สองกันนะครับสำหรับเอกสารประกอบการเรียนในครั้งนี้นะครับ น้องๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่คำบรรยายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับมาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะครับ มาดูทีละข้อนะครับเก้าเป็นรากที่สองของแปดสิบเอ็ดทีนี้นะครับเรามาดูนะครับว่ารากที่สอง แปดสิบเอ็ดมีอะไรบ้างนะจดตามนะครับรากที่สองของ แปดสิบเอ็ด จะมีอยู่สองคำตอบคือลบเก้ากับเก้านี่เพราะลบเก้ากำลังสองก็จะเป็นแปดสิบเอ็ดและเก้ากำลังสองก็จะเป็นแปดสิบเอ็ด ทีนี้นะครับตอบข้อที่หนึ่งได้เลยเพราะเก้า เป็นรากที่สอง แปดสิบเอ็ดจริงๆมาดูช้อยข้อที่สองนะครับ ราก ที่สองของมาดูตัวหลังนะ ทำจากหลังไปหน้านะครับ root สิบเอ็ด จะมีค่าเป็นลบ root root สิบเอ็ดกับ root root สิบเอ็ดอย่างนี้นะ ก็คือเอาตัวหลังเนี่ยมาใส่ root อีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็ต้องเป็นบวกลบด้วยหรือจะเอามายกกำลังสอง จะเท่ากับตัวฝั่งซ้ายมือก็ได้นะครับอันนี้ต้องจำไปนะรากที่สอง แปดสิบเอ็ดจะมีสองคำตอบนะครับต่อมานะครับมาดูช้อยข้อที่สองกันนะครับ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ทำเหมือนเดิมนะครับรากที่สองของทำจากหลังไปหน้านะครับมาดูนะครับรากที่สอง ของ เก้าส่วนยี่สิบห้าเราก็ต้องไปเช็คดูเนาะว่าอะไรเอ่ยกำลังสองในเก้าส่วนยี่สิบห้านั่นก็คือเลขสามส่วนห้า แต่จะมีสองตอบเนาะเป็นลบค่าหนึ่งแล้วก็เป็นบวกค่าหนึ่งนั่นเอง นะครับดังนั้นตอบข้อที่หนึ่งนะครับตรงนี้เลยนะ มาดูช้อยข้อที่สองเล่นๆนะครับเหมือนเดิมนะครับทำจากหลังไปหน้านะดูนะ รากที่สอง ของ รูทเจ็ดส่วนสิบสาม ก็จะมีสองตอบเช่นเคยนะครับเป็นรูทรูทเจ็ดส่วนสิบสาม เป็นค่าลบตัวหนึ่งนะแล้วก็รูทรูทเจ็ดส่วนสิบสาม เป็นค่าบวกอีกตัวหนึ่ง ก็คือเราต้องใส่รูทเพิ่มอีกครั้งหนึ่งนั่นเองหรืออาจจะเอามายกกำลังสอง ก็จะได้ฝั่งซ้ายมือนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดไปดูช้อยข้อที่หนึ่งจะง่ายกว่าเยอะเลยนะครับเอาสามส่วนห้ายกกำลังสองในเก้าส่วนยี่สิบห้า นะครับผมเป็นบวกด้วยเป็นลบด้วยนะอย่าลืมนะครับเพราะเป็นรากที่สองของนะมีคำว่าของ ต้องมีสองคำตอบนะครับ ต่อไปนะครับไปดูข้อที่สามนะ ลบรูทหนึ่งส่วนเจ็ดเป็นรากที่สองของจำนวนใดนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเขาถามหาตัวที่อยู่ข้างหลัง ปกตินะครับเขาจะให้เราเช็คเลยนะว่าข้อไหนถูก เขาให้ตัวหน้ามาให้หาตัวข้างหลังนะครับก็มาดูนะครับ ลบรูทหนึ่งส่วนเจ็ด เป็น รากที่สองของลักษณะนี้นะครับเราจะเอาตัวหน้าเนี่ยมายก กำลัง สองนั่นเองนะครับนั่นก็คือลบรูทหนึ่งส่วนเจ็ด ยกกำลังสองลบเจอกำลังสองจะหายไปเนาะรูทเจอกำลังสองก็จะหายไปตอบหนึ่งส่วนเจ็ด ข้อนี้นะครับตอบข้อที่สองนะครับหรือเราจะบอกอีกอย่างหนึ่งได้ว่านะครับรากที่ สอง ของหนึ่งส่วนเจ็ดก็คือนะครับจะเป็นลบรูทหนึ่งส่วนเจ็ดกับรูทหนึ่งส่วนเจ็ดนี้ก็ได้ นะครับผมแต่ข้อนี้เขาไม่ได้ถามหารากที่สองของหนึ่งส่วนเจ็ดนะข้อนี้เขาถามหาเป็นรากที่สองของจำนวนใดก็คือเอา คำถามเนี่ยมายกกำลังสองจะได้คำตอบข้อที่สอง นะครับทีนี้นะครับเรามาต่อข้อที่สี่กันเลยนะครับลบรูท ศูนย์จุดแปดหนึ่ง เป็นรากที่สองของจำนวนใด ข้อนี้นะครับถามหาตัวที่อยู่ข้างหลังเป็นเท่าไหร่เนี่ยของจำนวนใดนั้นก็คือจับข้างหน้านั้นมา ยก กำลัง สองนะครับก็คือเอาลบรูท ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองลบเจอกำลังสองลบก็จะหายไปรูทเจอกำลังสองรูทก็จะหายไปเหลือ ศูนย์จุดแปด หนึ่ง นะครับต่อข้อที่สามนะครับ หรืออาจจะบอกได้ว่านะครับ ราก ที่ สอง ของ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง จะมีอยู่สองตอบคือลบรูท ศูนย์จุดแปดหนึ่ง กับรูท ศูนย์จุดแปดหนึ่ง หรืออาจจะตอบได้อีกอย่างหนึ่งว่า ศูนย์จุดแปดหนึ่ง เนี่ยทะลุมาได้เป็น ศูนย์จุดเก้า สองตำแหน่งนะครับเวลาถอดรูทออกมาจะเหลือตำแหน่งหนึ่งนะ และข้างหลังนะครับสองตำแหน่งเวลาถอดรูทออกมาจะเหลือตำแหน่งหนึ่งนะครับ อ่ะแต่เกิดคำถามอย่างนี้นะให้เรายกกำลังสองไปจะเป็นคำตอบข้อที่สาม แต่นี้คืออีกแบบหนึ่งนะ อ่ะถามอีกแบบหนึ่งก็จะตอบแบบข้างล่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับไปดูข้อที่ห้านะครับจงหาค่าที่มากที่สุด มากที่สุดรากที่สองของแปดสิบเอ็ดรากที่สองของสิบหก นะครับทีนี้มาดูทีละตัวนะครับราก ที่ สอง ของ แปดสิบเอ็ด จะมีสองคำตอบที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะครับก็คือลบเก้าพอลบเก้ากำลังสองเป็นแปดสิบเอ็ดแล้วก็เก้ากำลังสองเป็น แปดสิบเอ็ดนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นรากที่สอง ของสิบหก จะมีสองคำตอบนะครับก็คือลบสี่กับสี่นั่นเองพอลบสี่กำลังสองก็เป็นสิบหก สี่กำลังสองก็เป็นสิบหก ค่ามากที่สุดนะครับเอามาบวกกันก็คือต้องเอาตัวเลขที่เป็นค่าบวกทั้งคู่นะ ดังนั้นนะครับก็ตอบเก้าบวกสี่เท่ากับสิบสามตอบข้อที่สอง นะครับผมทีนี้นะครับเรามาต่อข้อที่หกกันเลยนะครับจงหาค่าน้อยที่สุด รากที่สองของอ่ะนี่มาดูตัวแรกก่อนนะครับ ราก ที่ สอง ของ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับแล้วก็ต้องมาดูนะครับว่า เกิดจากอะไรกำลังสองได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนั่นก็คือลบสิบสี่ กับสิบสี่เลขพวกนี้เจอบ่อยนะครับให้เราจำเลขเข้าไปเลยนะสิบสี่กำลังสองจะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ต่อมานะครับมาดูต่อนะราก ที่ สองของ สองแปดเก้านะครับนั่นก็คือลบสิบเจ็ดกับสิบเจ็ดนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องจำเลขเข้าไปนะสองแปดเก้าเกิดจากสิบเจ็ดกำลังสอง แต่เขาบอกว่าอยากได้ค่าที่น้อยที่สุดก็ต้องติดลบทั้งคู่ครับ นี่จะเป็นค่าน้อยที่สุดนะดังนั้นมารวมกันเลยครับลบสิบสี่ บวกกับอีกลบสิบเจ็ดรวมกันนะครับกลายเป็นลบสามสิบ เอ็ดนั่นเองนะครับข้อนี้ตอบข้อที่หนึ่งนะครับต่อมานะครับไปดูข้อที่เจ็ดเลยนะจงหาค่าที่น้อยที่สุด รากที่สองของ สามร้อยหกสิบเอ็ดและรากที่สองของสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ค่าน้อยที่สุดนะครับก็ต้องติดลบนะข้างหน้าข้างหลังจะเป็นบวกเพราะ บวกเจอลบจะได้ลบลบเจอลบก็จะยิ่งลบมากขึ้นนะครับทีนี้มาดูก่อนนะครับราก ที่ สอง ของ สามร้อยหกสิบเอ็ด จะเท่ากับก็ต้องไปหาเนาะว่าเลขอะไรเอ่ยคูณตัวหลังลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะครับนั่นก็คือเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดนะ นะครับหรือวิธีการจำง่ายๆคือหนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่งอันนี้ดูที่หลักหน่วยนะ ดูที่หลักหน่วยจดตามนะสำหรับคนที่แบบคิดไม่ค่อยออกเนาะว่าเลขสองตัวอะไรเอ่ยคูณกันได้สามหกหนึ่งหรือสี่สี่หนึ่งอะไรพวกเนี้ยนะครับ อ่ะต่อมาครับสองคูณสองเป็นสี่ สามคูณสามเป็นเก้า สี่คูณสี่เป็นสิบหก ห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้า หกคูณหกเป็นสามสิบหก เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า แปด แปด หกสิบสี่ เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด เห็นว่าตรงนี้เนี่ยลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะครับดังนั้นก็อาจจะเป็นลบสิบเก้ากับสิบเก้า ถามว่าเป็นสิบเอ็ดได้ไหมสิบเอ็ด สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดได้ไหมยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบเอ็ดนี่เป็นสี่ร้อยกว่าแล้ว พอยี่สิบคูณยี่สิบเป็นสี่ร้อย ถ้าเป็นหนึ่งก็จะเป็นสี่สี่หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับรากที่สอง ของ สี่สี่หนึ่งที่บอกไปนะครับก็จะเป็นลบยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบเอ็ด แต่คำถามอยากได้ค่าที่น้อยที่สุด นั่นก็คือตัวหน้าต้องติดลบ และตรงนี้คั่นด้วยเครื่องหมาย ลบนะครับดังนั้นตรงนี้ต้องเป็นเครื่องหมายบวก นะครับใช้เป็นตัวนี้นะเพราะว่าลบมีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปลบอีกทีหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวเราลบเป็นบวกจะได้ค่าที่มากขึ้นเดี๋ยวผิดนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบลบสี่สิบตอบข้อที่หนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับมาต่อข้อที่แปดนะครับรากที่สองของแน่นอนครับจะต้องมีบวกกับลบแน่นอนสองคำตอบ และตรงนี้นะครับเป็นทศนิยมแบบสี่ตำแหน่งดังนั้นเวลาถอดรากที่สองออกมาจะต้องเหลือสองตำแหน่งตอบข้อสองได้เลยครับ ไม่ต้องคิดเลยนะอ่ะ ถอด ราก ที่สอง จะนำ ตำแหน่ง ทศนิยม มา หารสอง จากสี่ตำแหน่งก็จะเหลือสองตำแหน่งนะครับทีนี้นะครับเรามาต่อข้อที่เก้ากันเลยนะครับ ถ้า x กำลังสองเท่ากับห้าร้อยเจ็ดสิบหกแล้วค่า x ตรงกับข้อใด ถ้าโจทย์เนี่ย เป็น x กำลังสองจะมีสองคำตอบจำไว้นะครับ ถ้า ตัวแปร เป็น กำลัง สอง จะมีสองคำตอบ ดังนั้นนะครับ x ตัวเดียวจึงกลายเป็นบวกกับลบนะครับยี่สิบสี่กำลังสองจะเป็นห้าเจ็ดหกนะตอบข้อที่สี่นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับไปดูข้อที่สิบนะ ตรงนี้เนี่ยเป็นรูทเลยดังนั้นนะครับจากสี่ตำแหน่งเนี่ย เวลาถอดรูทออกมาจะเหลือเพียงแค่สองตำแหน่งนะเอา ตำแหน่ง ทศนิยม มา หาร สอง จากสี่ตำแหน่งเนี่ย เอามาหารสองจะเหลือเพียงแค่สอง ตำแหน่งนั่นเองนะครับข้อนี้นะตอบข้อที่หนึ่งติดลบเพราะว่ามีลบอยู่ข้างหน้ารูทนะครับ ทีนี้นะครับเรามาต่อข้อที่สิบเอ็ดกันเลยนะครับจงหาค่าของลบรูท ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดหนึ่ง ตรงกับข้อใด ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีทศนิยมแบบสี่ตำแหน่งถ้าถอดรูทเนี่ยทศนิยมนะครับ จะเป็นสองตำแหน่งนั่นเองนะครับแต่เนื่องจากมีลบอยู่ข้างหน้าก็ติดลบไปด้วยนะ สองตำแหน่งถอดรูทออกมาครับก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ เก้า นั่นเองนะครับ เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด นะตอบข้อที่หนึ่ง นะครับหรือจะเอา ศูนย์จุดศูนย์เก้า กำลังสองก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด หนึ่ง นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับไปดูข้อที่สิบสองกันเลยนะ จงหาค่าของรูทสิบหก x กำลังสี่ y กำลังแปด ตรงกับข้อใดนะครับอ่ะทีนี้นะครับมาดูนะสิบหกนะครับถอดรูทออกมาได้เป็นสี่เพราะสี่กำลังสองเป็นสิบหกเนาะทีนี้ x กำลังสี่ถอดรูทออกมานะครับเนื่องจากตรงนี้เป็นรากที่สองนะไม่ได้เขียนเลขไว้ก็อาจจะเอากำลังมาหารด้วยสองนั่นเองนะครับ y นะครับเป็นกำลังแปดถอดรูทออกมานะครับก็คือเอากำลังมาหารด้วยสองนี้นะก็จะกลายเป็น สี่ x กำลังสอง y กำลังสี่ตอบข้อที่สองนะครับ ทีนี้นะครับมาต่อข้อที่สิบสามนะจงหาค่าของรูทเจ็ดสิบสองคูณรูทสองตรงกับข้อใด ทีนี้นะครับเนื่องจากรากเดียวกันนะเราสามารถรวมรูทได้ครับเป็นเจ็ดสิบสองคูณสอง เจ็ดสิบสองคูณสองจะได้เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อะไรเอ่ยกำลังสองได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั่นก็คือสิบสองนั่นเอง นะครับหรืออาจจะเขียนต่อก็ได้นะรูทสิบสองกำลังสอง นะครับกำลังสองจะรูทหายไปก็ตอบสิบสองนั่นเองนะครับตอบข้อที่หนึ่งทีนี้นะครับมาต่อข้อที่สิบสี่กันเลยนะครับจงหาค่าของรูทยี่สิบเจ็ดส่วนรูทสามบวกรูทเจ็ดสิบห้าส่วนรูทสามตรงกับข้อไหน ทีนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นการหารกันนะเราสามารถเอารูทเนี่ยรวมกันได้ แต่เครื่องหมายบวกนี้เอารูทรวมไม่ได้ครับต้องแยกกันนะ ทีนี้นะครับตัวแรกหารสามจะเป็นเก้านะเจ็ดสิบห้าหารสามก็จะเป็นยี่สิบห้านะครับรูทเก้าเป็นสามรูทยี่สิบห้าเป็นห้าบวกกันเป็นแปดนะครับต่อข้อที่สามนะครับต่อมานะครับไปดูข้อที่สิบห้ากันเลยนะ จงหาค่าของห้ารูทห้าคูณกับ รูทตรงนี้แล้วก็คูณกับสามรูทสองตรงกับข้อใด นะครับเนื่องจากตรงนี้เป็นการคูณกันหมดเลยนะเราสามารถรวมรูทกันได้ ก่อนอื่นนะครับเอาเลขหน้ารูทมาคูณกันนะครับเป็นห้าคูณสาม มาดูข้างในรูทบ้างนะครับมีอะไรบ้างมีห้า มีสองส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้า และมีสองเนี่ย อ่ะจำไว้นะครับสำหรับ การคูณ และ การหารเนี่ย รวม รูทได้ นะครับรวบรวมกันได้เลยไปรูทเดียวกันได้นะครับเอาห้าตัด ได้ยี่สิบห้าครับ อ่ะข้างหน้าคูณกันกลายเป็นสิบห้า ข้างในกลายเป็นสี่ส่วนยี่สิบห้า ทีนี้นะครับสี่ก็อาจจะเกิดจากสองยกกำลังสอง ยี่สิบห้านั้นเกิดจากห้ายกกำลังสองนี้ฮะ ทีนี้นะครับ สองกำลังสองเนี่ยถอดรูปมาจะเหลือสองตัวเดียวห้ากำลังสองถอดรูปมาจะเหลือห้าตัวเดียวนี้ฮะตัดเลยคำตอบคือหกนะครับผมข้อนี้นะตอบข้อที่สองนะครับทีนี้นะครับเรามาต่อข้อที่สิบหกกันเลยนะครับจงหาค่าของ square root หนึ่งเศษเจ็ดส่วนเก้าบวกสามเศษสิบสามส่วนสามสิบหกตรงกับข้อใด ก่อนอื่นนะครับถ้าเราเจอจำนวนคละเนี่ยให้เราเปลี่ยนเป็นเศษเกินก่อนนะ ตัวแรกนะครับก็จะกลายเป็นเก้าหนึ่งเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกส่วน เก้าบวกด้วยนะครับ สามสิบหกคูณสามเป็นหนึ่งร้อยแปดเนาะหนึ่งร้อยแปดบวกสิบสามนะครับใส่หนึ่งทดหนึ่งเลยเป็นสองเป็นหนึ่งตรงนี้นะครับจะกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดส่วนสามสิบหกนั่นเองนะครับทีนี้นะครับก็มาดูนะครับสิบหกเนี่ยอาจจะเกิดจากสี่กำลังสองนะ ส่วนเก้าก็เกิดจากสามกำลังสองบวกด้วยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดก็เกิดจากสิบเอ็ดยกกำลังสองส่วนด้วยหกกำลังสองนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับกำลังสองเจอรูทเนี่ยกำลังสองจะหายไปถอดรูทมาได้สี่นะครับ สามกำลังสองกำลังสองเจอรูทกำลังสองก็จะหายไป บวกด้วยนะครับสิบเอ็ดเจอกำลังสองเจอรูทหายนะครับ กำลังสองเจอรูทหายเหลือหก ทีนี้นะครับจะเห็นว่าส่วนนี้ไม่เท่ากันเนาะ ก็บวกกันไม่ได้นะครับก็เลยต้องคูณสองบนคูณสองแล้วให้ส่วนเป็นหกเช่นกันนะ ตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็นแปดส่วนหกบวกด้วยสิบเอ็ดส่วนหกกลายเป็นสิบเก้าส่วนหก ทีนี้นะครับไม่มีคำตอบ เพราะตรงนี้เป็นเศษเกินอยู่ให้เราเปลี่ยนเป็นจำนวนคละนะครับหก สามสิบแปดเหลือเศษหนึ่งเป็นสิบเก้าพอดีนะครับสามเศษหนึ่งส่วนหกต่อข้อที่สี่นะครับ ต่อมานะครับไปดูข้อที่สิบเจ็ดกันเลยนะจงหาค่าประมาณของรูทห้าสิบเมื่อกำหนดให้รูทสองเท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นะครับ รูทห้าสิบนั้นนะครับก็ต้องถอรูทก่อนเป็นเท่าไหร่นะ แยกตัวประกอบของห้าสิบออกมานะครับเอาแม่สองหารได้เป็นยี่สิบห้าแม่ห้าหารได้เป็นห้าครับ ดังนั้นนะครับรูทห้าสิบนี้จะเกิดจากรูทสองคูณห้าคูณห้านะครับเหมือนกันสองตัวถอดรูทได้ตัวหนึ่งนะครับกลายเป็นห้ารูทสองนั่นเอง แต่ไม่มีช้อยนะครับเขาบอกว่ารูทสองนั้นให้เราเป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ทีนี้ต้องคิดเลขแล้วนะครับประมาณ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด นั่นเองต่อข้อที่หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับไปดูข้อที่สิบแปดกันเลยนะเหมือนเดิมนะครับรูทหกร้อยห้ามีค่าเท่าไหร่กำหนดให้รูทห้าประมาณ สองจุดสองสามหก นะครับทีนี้นะครับเราก็มาดูเลยนะ แยกตัวประกอบของหกร้อยห้าก่อนเอาแม่ห้าหารนะครับเพราะใช้เลขห้าเนาะห้า หนึ่ง ห้าเหลือเศษหนึ่ง ห้า สอง สิบชักหนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแน่นอนนะครับเหมือนกันสองตัวถอดรูทได้ตัวหนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ดรูทห้านั่นเองนะครับทีนี้นะครับรูทห้าเท่ากับ สองจุดสองสามหก ทีนี้ตั้งคูณกันเลยนะครับสอง สอง สาม หกคูณสิบเอ็ดตรงนี้คูณง่ายนะครับเพราะเป็นเลขหนึ่งหมดเลยตรงนี้นะครับหก สาม สอง สองใส่ศูนย์ละหนึ่งตัวนะครับเหมือนเดิมหก สาม สอง สองคราวนี้บวกกันเลยนะครับหก เก้า ห้า สี่ สอง สามตำแหน่งจึ๊บนะครับก็จะกลายเป็น ยี่สิบสี่จุดห้าเก้าหก นั่นเอง นะครับก็ปัดขึ้นนะครับก็ประมาณ ยี่สิบสี่จุดหกศูนย์ นั่นเองนะครับมานะครับให้เรามาดูข้อที่สิบเก้ากันเลยนะครับจงหาค่าของรูทหกสิบสามบวกรูทหนึ่งร้อยสิบสองลบรูทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตรงกับข้อใด คำตอบเนี่ยติดรูทเจ็ดไว้ข้างหลังเห็นไหมดังนั้นตรงนี้เนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอกต้องเปลี่ยนเป็นรูทเจ็ดข้างในให้ได้ มาดูตัวแรกนะครับหกสิบสามเวลาถอดรูทนั้นต้องแยกตัวประกอบนะ เอาแม่สามหารสาม สอง หกนะครับสาม หนึ่ง สามแม่สามหารต่อได้เจ็ดนะฮะ ดังนั้นตัวแรกนะครับเหมือนกันสองตัวถอดรูทได้ตัวหนึ่งก็จะกลายเป็นสามรูทเจ็ดตัวถัดมานะครับรูทละสิบสองนะครับเอาแม่เจ็ดหารเลยแล้วกัน เจ็ด หนึ่ง เจ็ดเหลือเศษสี่ เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง เอาแม่สี่หารเลยเพราะเหมือนกันสองตัวพอดีปุ๊บถอดรูทออกมาเลยครับเป็นสี่รูทเจ็ดตัวถัดมานะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเราทำได้เลขห้าแม่ห้าหารก่อนนะห้า สามสิบห้าเหลือเศษสอง ห้า ห้า ยี่สิบห้าแม่ห้าหารต่อนะครับได้เจ็ด เหมือนกันสองตัวนะครับถอดรูทได้ตัวหนึ่งกลายเป็นห้ารูทเจ็ดนะครับ บวกกันนะครับตรงนี้กลายเป็นเจ็ด เจ็ดลบห้าเหลือสองรูทเจ็ดตอบข้อที่สองนั่นเองนะครับต่อมานะครับข้อยี่สิบเหมือนเดิมเลยนะจงหาค่าของรูทตรงกับข้อใดมาดูรูทห้าสิบนะครับตั้งหารสั้นนะเอาแม่ห้าหารครับได้สิบแม่ห้าหารได้สอง เหมือนกันสองตัวตัวนี้ตัวหนึ่งกลายเป็นห้ารูทสอง ถัดไปนะครับเก้าสิบแปดเอาแม่สองหารก่อนไปเลขคู่นะครับสอง สี่ แปด สอง เก้า สิบแปดแม่เจ็ดหารนะครับ เหมือนกันสองตัวถอดรูทได้ตัวหนึ่งกลายเป็นเจ็ดรูทสองลบแปดรูทสอง รูทสิบแปดนะครับตั้งหารสั้นเลยแม่สองหารได้เก้าแม่สามหารได้สามนะฮะเหมือนกันสองตัวนะครับถอดรูทได้ตัวหนึ่งกลายเป็นสามรูทสองนั่นเองนะครับทีนี้คิดเลขนะครับ คู่หน้านะครับเป็นสิบสอง สิบสองลบแปดเหลือสี่ สี่ลบสามเหลือหนึ่งตอบหนึ่งรูทสองหรือรูทสองนั่นเองตอบข้อที่หนึ่งนะครับผม